ขาย
แม่หวานกินข้าวกับหยังจ้าแม่หวาน
เราว่าอยากกินข้าวอยากกินเฟรนช์ฟราย
กินเฟรนช์ฟราย
อย่ามาหาไทยดิ
ถ่ายข้างหลังบ่เห็นดอก ย้านหลายกล้องนะ ไปแต่งเอาก็ติดตัว
เนื้อขายถือไป
อีน่ะบ้านเราเมื่อนั้นกับมันทายหันซัดซัดมันคือเป็นหนังมันคีเห็นสัตว์
บักกะเสกแกอยู่หัว
ฮะ
แดดอีน่ะบ้านเรา
หัวยัน
ถ่าย
โอ้
อยู่
เห็นหยัง
ของมัน
ของไม่ใช่สวยนั่น
เห็นหยัง
แดดฮ้อนๆนี่แดดแจ้งๆมันทาย
อีหยังก็เดี๋ยว
ถ่าย ถ่ายตอนขายบ่
ปากแกมันเห็นไหม
มันเฮ็ดคลิปบ่
หืม
มันเฮ็ดคลิปบ่
มันหันไม่สนจำอยู่เอา
ว่ามันจะไปกู้เงิน
โอ้ <laughs> มันขอ
จักได้ไม่ได้มันได้ไปถามมันอยู่
มันขอถ่ายซื่อ
คือหนังหันชัดเจนเลยเลย
ต้นไม้มีอยู่ดิ ยังอยู่
พ่ออยากกบทายพ่อ
โอ้ยมี
อยากกบทาย
คือบ่ไปพุ่นตำบักหุ่งหวาน ถ่ายไป
พยายามให้แมวนั่งมันนี่
ยุงกัดแก้มอย่ากบ
กบพยายามมันนี่
ตบไหม
โอ๊บแม่
เออ
ตบคอยคัก
เรื่องยาม ตกแห้งก็ล่ม
เดี๋ยว
ยัดแก้วมันออกมา
ตุ่มล้วนเลย